โหลโหล test หนึ่ง
Test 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 ลองสองอันเลยเดี๋ยวลูกไม่อ่ะดูดิเป็นไง Test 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 ซื้อเครื่องเสียงมาใหม่เดี๋ยวจะไปเปิดหมวก Test test อ่ะโอเคดังสองอันเลย ลอง โอเคลูกลอง เปิดดังๆนี่ลำโพงมันจะแตกไหมนะ หนูมาดูฝั่งนี้หน่อยลูก ของ JBL ลองดูเด้อฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 test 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 เพราะว่าบางทีไกลๆไมค์สัญญาณไมค์มันหายไง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด่นใครชัดอีกนะลูกเนาะเคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ ท้อ ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรัก ภักดีมั่นคง ขอเพียง ให้ใจเธอจง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันไปอยู่นี่
ไปอีกแม่ไปอีก
รักเธอ
ไปอีกเลยจ้ะลองดู
อยากจริงๆนะเธอนะ เธอ ละจ๊ะ รักฉันบ้างไหมเออโอ้ยยังไงเลย รักฉัน สักหน่อยนะเธอ
ไปหาพี่ปุ้ย
อย่าปล่อยให้เธอ อยู่เดียวดาย ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมา ว่าขออนุญาตนะลองใหม่
ดีค่ะ
รัก ไปจนวันตายฟ้าดินสลายฉันไม่คลาย รักเธอ
โอ้ถึงหน้าหมู่บ้านเลยคุณแม่อุ้ย
เฮ้ยเหลือเชื่อว่า สัญญาณไมค์มาถึงนี่
เอาลองไปหน้าหมู่บ้านเลยแม่
เดี๋ยวไปดูถึงป้อมยามไหม
นี่นี่นี่ นั่นนั่น อ่ะลอง อุ้ยเสียงดีมากเลย
โอ้ยดูดิ ปอนเสียงยังได้ยินอยู่ไหมลูก แล้วกูจะได้ยินแล้วอ่าน
ไม่ไงอีกตัวหนึ่ง ได้ยินครับเออนั่นเอาแม่ไปเดินเดินแม่นู่น
รั จริงๆนะเธอนะ
ได้ได้
เธอและฉัน รักฉันบ้า
ขาดแล้วแม่ขาดแล้ว
งได้ยินอยู่ไหมลูก รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อ เพ้ออยู่เดียวได้ ชัดไหม ฉันรักเธอ เท่า ฟ้า ปรารถนา เธอมา แนบกาย รักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย
อุ้ย
ฉันไม่คลาย รักเธอ แน่นอน แน่นอนค่ะทุกคน